จะมาเล่าให้ฟังว่า ครั้งแรกของการใช้ สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย ด้วยความที่แบบ งงชีวิตเห็นคนอื่นเขาแบบจองนู่นจองนี่แล้วแบบไม่ได้อ่านรายละเอียด ชัดๆ คลิปนี้นะคะก็เลยจะมาแนะนำในการจองที่พักนะคะว่า เราเนี่ยจะต้องตั้งสติในการ เลือกที่พักอะไรยังไงนะ เราจะเล่าเป็น 2 กรณีนะคะ ก็คือจองผ่านแอปพลิเคชัน Agoda นะคะ กับอย่างที่ 2 คือ โทรไปจองที่พัก ที่โรงแรมของโรงแรมนั้นๆที่เราเลือกอะด้วยตัวเราเองนะ มาอย่างแรกก่อนเลยนะคะ การจองที่พักผ่าน Agoda อย่างเงี้ย ต้องบอกเลยว่าให้เริ่มจองในช่วงเวลา 6 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะจ๊ะ ไม่ใช่แบบอย่างแม่เมย์ทำอ่ะ ดันมาดูที่พักตอนช่วง 3 ทุ่ม 19 นาที ซึ่งก็วอลแวร์กับตัวเองว่าทำไมมันไม่ขึ้น สัญลักษณ์ว่าเฮ้ยมันเป็นร่วมโครงการแล้วมันดูแบบค่าตั๋วแปลกๆ เช็คดีๆนะคะ ก่อนวอลแวร์โวยวายนะ อย่างที่2เลยนะคะ ก็คือถ้าจองกับโรงแรมโดยตรง อย่างของแม่เมย์อย่างเงี้ย ก็จะมี member ของเครือโรงแรมใช่ไหม เราก็จะใช้วิธีการโทรเข้าไปจองตรง reservation นะคะ ก็จะบอกว่า เราจะขอใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วย แล้วบางที่นะ เราสามารถใช้ราคา member ลดลงราคาไปแล้วนะ แล้วใช้ สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันอีก ราคาดีมากเลยนะคะ อย่างที่แม่เมย์ทำเนี่ย ก็แนะนำแบบนี้นะคะ ก็ใช้สิทธิ์ของเราให้แบบคุ้มที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เดี๋ยวพอไปเที่ยวแล้วก็จะมาแชร์ให้ฟังกันนะ อันเนี้ย ค่าที่พักจ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าอย่างไปเที่ยวสมุยอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายต่อคืนอะ จากที่แบบ แพงๆอะค่ะ ตอนนี้แบบหลักร้อยอะคือลดจาก member แล้วอะแล้วก็มา ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันอีกอะแบบ โอ้ย สุดเลยค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ ถือว่ามาแชร์กันนะ ในการที่จะจองที่พักนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาให้ดูหน้าจอตอนจองของ Agoda เลยค่ะ จะได้เป็นการแชร์ว่าเวลาเลือก ที่พักแล้วให้สังเกตอะไรบ้าง เพราะบางคนอะเหมือนมันมีการไม่ได้กดลิงก์เข้าไปเพื่อที่จะเลือกตามโครงการเราเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ย คือบางที่พักเขาไม่ได้ร่วมนะคะ บางที่พักเขาร่วมเขาก็จะถึงอยู่ในลิงก์ของ Agoda ที่มันจะเป็นแท็บ อย่างเงี้ยเลยอะ่ะ เดี๋ยวตามไปดูที่คลิปหน้าได้เลยค่ะ